สวัสดีครับ ก็ วันนี้ผมก็จะพามาดูอาหารเป็ดอายุ 6 สัปดาห์ นะครับ ก็คือประมาณ เดือน เศษๆแล้วนะครับ เป็ดจะเข้า 7 สัปดาห์นะครับ ตอนนี้สูตรอาหารของเรา ก็จะมี ข้าวเปลือกนะครับ เสริมผสมมาด้วยนะครับ ก็จะมีรำแล้วก็มีอาหารสำเร็จนะครับ โปรตีน 14% นะครับ ก็จะเป็นการลดต้นทุนนะครับ รำ จำหน่ายอยู่กิโลละ 5 บาทนะครับ ส่วนข้าวเปลือกเนี่ย ที่บ้านมีอยู่แล้วนะครับทำนา กับ อาหารสำเร็จนะครับ ก็ ซื้อมากระสอบละ ช่วงนี้ 350 นะครับ โปรตีน 14% นะครับ ก็สัดส่วนอยู่ประมาณนี้ครับ อันนี้ ยังไม่ได้ผสมเข้ากันเท่าไหร่ครับ ก็จะใส่ 3 รางอาหารนะครับ ส่วนเป็ดตอนนี้ปล่อยออกไปข้างนอกนะครับ เราเขาก็จะปล่อย โล่งก่อนนะครับ เพราะว่าการเป็ด วิ่งชนกันนะครับ เวลาเราให้อาหารถ้ามีเป็ดอยู่ด้วยนะครับ ครับผม ก็ใส่อาหารไว้แล้วนะครับ ห่างๆกันนิดนึงนะครับ ครับ ก็จะเห็นเป็นเม็ดอาหาร แล้วก็มีลำ มีข้าวเปลือก ผสมอยู่นะครับ ครับ ร้องดังมากนะครับ หิวแล้ว ครับผมเดี๋ยวผมจะไล่เป็ดเข้าเราแล้วนะครับ ขนาดเป็ดนะครับ ตัวใหญ่เร็วมากนะครับ อ้าวลืมเปิดน้ำไว้นะครับ <laughs> สวยมากนะครับ เป็ด เพิ่งจะ6 สัปดาห์กว่าๆนะครับ ตัวใหญ่มาก